pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย ขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter twelve.
หากเจ้ามีภัย โปรดจงเรียกชื่อของข้า
เตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรงการใช้อาวุธการต่อสู้การทารุณทรมานเนื้อหามีความโหดร้ายแบบเห็นอวัยวะมีตัวละครน้องที่เสียชีวิตมีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศการค้ามนุษย์มีการแบ่งชนชั้นอัลฟาเบต้าและโอเมก้าหรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
หลังศึกหนักของสองหนุ่มสงบลง แต่กว่าจะสงบกันได้ ก็กินเวลาไปเกือบสามวันเต็ม ไม่มีใครยอมหลับยอมนอน ข้าวปลาไม่มีตกถึงท้องเลยสักเม็ด ทว่าสำหรับเคลย์ที่ดื่มแค่น้ำก็ยังชีพอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาหาร สีหน้าของเขาก็ยังดูดีอมเลือดฝาดหน่อยๆ ซึ่งต่างจากอีกคนที่นอนหมดสภาพ เพราะถูกรีดน้ำสูบเลือดไปจนตัวแทบแห้ง คนหนึ่งเต็มอิ่ม อีกคนนอนท้องร้องจ๊อกจ๊อก
อืม คอแห้งชะมัด
เสียงงึมงำของเฟลิกซ์โผล่ศีรษะออกมาจากใต้ผ้าห่ม เผยอเปลือกตาขึ้นมองอย่างมึนงง เขาแทบจะขยับตัวไม่ไหว ปวดหนึบไปทั้งร่างกาย อย่างกับโดนรุมซ้อมมา
เอ่อ อะไรกันเนี่ย
ผงกหัวกำลังจะลุกขึ้นจากเตียง แต่ก็ต้องผงะกับสัมผัสเย็นที่ดุนดันอยู่ด้านหลัง
หา
เปิดผ้าห่มออก เหลียวหน้าไปมอง ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เห็นเครนอนหลับตัวเปลือยอยู่ข้างหลัง อีกทั้งไอ้นั่นยังคงเสียบคาไว้ในก้นของเขาอีก เฟลิกซ์ที่ตอนนี้มีสติครบถ้วนดี ไม่ได้ตกใจโวยวายเสียงดังออกมา ดังที่คิดไว้ เพราะเมื่อสติมาปัญญาก็เกิดในทันที เขาจำได้ทั้งหมดถึงเหตุการณ์อันเร่าร้อนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ จำได้ทั้งหมดทุกอย่างว่าเป็นเขาเองที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ทำให้ต้องมานอนเปลือยกายอยู่บนเตียงเดียวกันกับเจ้าเงือกเด็กนี่
บ้าชะมัด
เจ้าคนโตกว่าอยากจะทุบกระบาลตัวเองสักที ต่อว่าถึงเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น เพราะไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดกลายมาเป็นแบบนี้ เป็นความผิดที่พลั้งพลาดไปแล้ว จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขก็ไม่ได้แล้วด้วยสิ เฟลิกซ์ที่รู้สึกปวดเมื่อยเนื้อตัว ด่าทอตัวเองในใจ ก่อนจะค่อยๆดึงตัวเองออกมาจากไอ้แท่งเนื้อที่ยังยัดคาอยู่ในร่องก้นของตัวเอง ผลุบออกไปได้ก็รู้สึกอึดอัดน้อยลงหน่อย แต่ทันใดนั้นเองเมื่อเขาลุกขึ้นจากเตียง น้ำสีขุ่นที่สะสมอยู่ข้างใน ก็ไหลทะลักออกมาราเต็มขาของเขา ขาที่ไร้เรี่ยวแรง แทบยืนด้วยตัวเองไม่ได้ สั่นระริก ก้าวไม่ออก จนเกือบได้ล้มหน้าขมำ แต่เสี้ยววินาทีนั้น เคลย์ที่รู้สึกตัวตื่นมาตั้งนานแล้ว ก็รีบเข้ามาประคองตัวเขาไว้ได้ทัน
เจ้าเป็นอะไรหรือไม่เฟลิกซ์
ใบหน้ารูปงามเอ่ยถามด้วยความห่วงใย ดวงตาและผิวพรรณดูสดใส อย่างกับว่าศึกหนักที่ผ่านมา มีแต่เฟลิกซ์คนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถามมาได้ ดูสภาพฉันตอนนี้สิ
ผมเผ้ายุ่งเหยิงอย่างกับรังนกที่ยังสร้างไม่เสร็จ ตามเนื้อตัวมีแต่รอยกัด รอยดูดแดงเต็มไปหมด อีกทั้งน้ำขาวขุ่นยังไหลจากก้น ราดเต็มขานองเต็มพื้น จะมองยังไง คำถามของเคลย์มันก็น่าโมโหจริงๆ
งั้นเจ้าจะไปไหน ทำไมไม่หลับต่ออีกหน่อย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว ตัวก็เหม็น เหนียวเหนอะหนะไปหมด จะให้หลับต่อยังไงไหว
เขาพูดแล้วก็สะบัดแขนออกจากเคลย์คนเก่งที่แข้งขาอ่อนปวกเปียก อยากจะเดินเอง แต่ยังไม่ทันจะพ้นก้าวแรก หน้าก็เกือบได้ทิ่มพื้นอีกรอบ
เจ้าจะไปไหน เดี๋ยวข้าพาไป
และเคลย์เข้ามาประคองไว้ได้ทันอีกครั้ง ถามเจ้าคนอวดดีว่าจะลากสังขารตัวเองไปไหน เพราะเขาจะได้พาไปถูก
พาฉันไปห้องน้ำหน่อย
ตอบไปอย่างไม่พอใจนัก
ได้เลย
ประโยคเดียวรู้เรื่อง เฟลิกซ์นึกว่าเคลย์จะค่อยๆพยุงพาเขาเดินไป แต่ดันอุ้มเขาขึ้นมาอย่างไม่ทันให้ตั้งตัว
จะ จะ จะอุ้มทำไม
น้ำหนักตัวของเฟลิกซ์ก็ไม่ใช่น้อยๆ แต่ถูกเงือกหนุ่มอายุน้อยอุ้มตัวลอยได้อย่างง่ายดาย
ก็เจ้าเดินลำบาก อีกอย่างข้าสะดวกแบบนี้
คนในอ้อมแขนทำหน้าตื่นตกใจ แต่เคลย์ก็ไม่มีวี่แววว่าจะยอมปล่อยลงง่ายๆ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เขาจึงรีบเดินพาเฟลิกซ์ไปยังห้องน้ำ เป็นห้องน้ำที่มีโซนอาบน้ำอยู่ในตัว เคลย์เดินไปถึงก็ค่อยๆหย่อนให้คนในอ้อมแขนลงยืนพื้นอย่างปลอดภัย ลำดับแรกเฟลิกซ์ที่เหนียวเนื้อเหนียวตัวอยากเอาน้ำที่ขังอยู่ในก้นออกก่อนเขาต้องใช้นิ้วล้วงมันออกมาซึ่งเรื่องแบบนี้มันต้องทำคนเดียว
นายออกไปก่อน ฉันจะทำธุระส่วนตัว ทำอะไรให้ข้าช่วยไหม ธุระส่วนตัวก็แปลว่าฉันไม่ต้องการให้ใครมาช่วยเหลือ ฉะนั้นนายก็ออกไปซะ
พอมาถึงที่หมายก็เอ่ยไล่อีกคนอย่างกับเป็นหมูเป็นหมาเขาหงุดหงิดเพราะรู้สึกปวดระบมไปทั่วร่างกายแถมยังมวนท้องหน่อยๆเหตุจากน้ำที่ขังค้างอยู่ด้านในมันมากจนท่วมท้น
หากเจ้าต้องการความช่วยเหลือก็เรียกข้าได้เลยนะ
เคลย์ที่เข้าใจในคำสั่งก็ยอมถอยออกมาแถมยังปิดประตูให้อีกด้วยปิดแต่ไม่ได้ลงกลอนอีกทั้งยังแอบส่องเฟลิกซ์ผ่านช่องเล็กๆที่ประตูเปิดแง้มอยู่
ชักเริ่มรู้สึกปวดท้องแล้ว
เขาค่อยๆเกาะไปตามผนังเดินขาสั่นๆไปยังโซนอาบน้ำจะว่าทำเองได้แต่มันก็แสนจะลำบากยืนไม่ไหวสุดท้ายก็เลือกที่จะคุกเข่าลง
เจ็บชิบ
ยื่นมือหมุนบิดวาล์วให้น้ำจากฝักบัวไหลชโลมตัวลูบหน้าลูบตาให้พอรู้สึกสดชื่นก่อนจะเปลี่ยนตำแหน่งมือไปลูบล้างตามหน้าขาและล่องก้นของตัวเองใช้ปลายนิ้วค่อยๆสอดล้วงเข้าไปยังด้านในเบิกทางเพื่อที่จะคว้านเอาของเหลวที่ค้างอยู่ข้างในออกมา
อ่ะ อืม เจ็บ
รู้สึกได้ถึงความบวมอยู่หน่อยๆแต่ความเจ็บกลับรู้สึกดีในเวลาแบบนี้ เขาแอ่นหลังเพื่อให้สอดนิ้วเข้าไปได้อย่างสะดวกพยายามผ่อนคลายเพื่อที่จะเอาน้ำข้างในออกมาให้ได้มากที่สุด
อืม ไม่ถนัด
แต่มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเมื่อต้องทำคนเดียวแม้จะเปิดทางให้น้ำไหลออกมาแล้วก็ยังรู้สึกว่าข้างในมันยังเหลืออีกเยอะ เคลที่ได้ยินเสียงคร่ำครวญของเฟลิกซ์ดังออกมาเป็นระยะไม่อาจอดทนมองอีกต่อไปจึงถือวิสาสะตามฉบับมนุษย์เงือกที่มักชอบทำอะไรตรงไปตรงมาเปิดประตูเดินเข้าไปหาและปิดน้ำจากฝักบัวจนมันหยุดไหล
หืม
เฟลิกซ์ชะงักมือกับสิ่งที่กำลังกระทำเงยหน้าขึ้นมองก็สะดุ้งโหยงเมื่อเห็นเคลยืนค้ำหัวอยู่
อะอะไร ฉันยังไม่ได้เรียกนายเลย ข้าได้ยินเสียงของเจ้าดูกำลังทรมาน คิดว่าเจ้าต้องการความช่วยเหลือ
เงือกหนุ่มมองไปยังฝ่ามือที่เฟลิกซ์ยังคงทำค้างไว้ตำแหน่งเดิม เห็นน้ำสีขุ่นไหลยืดออกมาจากในช่องแคบ ของเหลวเหล่านั้นเกิดจากความตั้งใจของเขาเองที่กระทันกระแทกเติมเต็มให้เฟลิกซ์ตลอดทั้งคืนทั้งวัน
แล้วนั่นเจ้าเอามันออกทำไม ถามมาได้ ถ้าปล่อยมันไว้ก็ได้ปวดท้องตายห่ากันพอดีน่ะสิ
มันน่าโมโหนัก รอบสองที่อีกฝ่ายถามออกมาแบบนั้น
สิ่งนั้นมันจะทำให้เจ้าปวดท้องงั้นหรือ ก็ใช่น่ะสิ
ปากตอบออกไป มือก็ขยับ น้ำเมือกก็ทะลักออกมาเรื่อยๆ
ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้ว่ามันจะทำให้เจ้าเจ็บ แล้วยังไง ถ้ารู้แล้วจะไม่ทำหรือไง
เป็นคำขอโทษที่ทำให้เฟลิกซ์รู้สึกละอายเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ห้าม แถมยังร่วมมือด้วยอย่างเต็มอกเต็มใจ เลยต้องมาลำบากแบบนี้นี่ไง
ถ้าอย่างนั้นให้ข้าช่วยเอาออกไหม
หน้าหงิมหงิมของเคลย์สื่อให้รู้ว่าเขาเองรู้สึกผิดที่ทำให้เฟลิกซ์ต้องทรมาน กระนั้นแล้วจึงอยากไถ่โทษด้วยการช่วยควานเอาน้ำของตัวเองออก
หา ไม่ต้อง
ยั้งไว้ไม่ทัน หันไปอีกที เคลย์ก็นั่งคุกเข่าลง แล้วเอามือมาจับก้นของคนที่บอกว่าไม่ต้องการความหวังดี
อย่า ก็บอกว่าไม่ต้องไง
เฟลิกซ์ขึ้นเสียงใส่ เพราะแค่นี้เขาก็อายจะตายอยู่แล้ว แต่มันก็เท่านั้น เพราะเคลย์ที่ได้ยินไม่ฟังคำห้ามปราม
ข้าช่วยเจ้าได้ หากเจ้าไม่ต่อต้าน สักพักเจ้าจะรู้สึกดีขึ้นเอง
กระทำการใดไว้ก็เสนอตัวจะรับผิดชอบให้จงได้ เคลย์ที่ตั้งใจไว้จึงลงมือโดยการร่วมช่วยเฟลิกซ์กำจัดความทรมานออกไป
อืม อืม
เรียวนิ้วมือไร้กรงเล็บคมของเคลย์สุบเข้ามาที่ก้นของเฟลิกซ์แหวกว่ายไปตามโพรงเนื้อนุ่มนิ่มลึกจนสุดโคนนิ้วก่อนจะค่อยๆกว้านเอาของเหลวกลิ่นคาวออกมาทำซ้ำๆอยู่แบบนั้นจนน้ำสีขุ่นขาวไหลออกมาเริ่มกลายเป็นสีใส
เป็นอย่างไรเฟลิกซ์ เจ้ายังรู้สึกปวดท้องอยู่ไหม
เฟลิกซ์ลำบากทำอยู่ตั้งนานดันออกไม่หมดแต่พอเป็นเคลมาทำให้พวกของเหลวที่ทำให้เขารู้สึกทรมานต่างก็พากันไหลทะลักออกมาจนหมด
พอ พอแล้ว
ถ้าสีเริ่มใส แปลว่ามันออกมาหมดแล้ว เฟลิกซ์จึงหันไปคว้ามือของเคลย์ออก ก่อนจะทรุดตัวนั่งลง ก้นจ้ำพื้นอย่างหมดแรง
เฟลิกซ์ เจ้าเป็นอย่างไร รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
เคลย์สอบถามอาการอย่างเป็นห่วง ถึงแม้บางครั้งเขาจะทำตัวเหมือนเด็กให้เฟลิกซ์ปวดหัวอยู่ไม่น้อย แต่เขาก็มีอีกหลายด้านที่ผู้ชายคนนี้ยังไม่เคยได้เห็น
อืม ดี
ต้องขอบคุณแม้จะอายมากจนอยากแทรกแผ่นกระเบื้องห้องน้ำหนีก็ตาม แต่ถึงขนาดสนใจกันในเรื่องที่ไม่จำเป็น ต้องยื่นมือมาช่วยแบบนี้แล้ว ยังมีอะไรต้องอายกันอีก
นี่ ฉันอยากแช่น้ำอุ่น
เจ้าคนที่นั่งก้นจ้ำพื้นอยู่ แหงนหน้าบอกเจ้าคนที่ยืนตระหง่านค้ำหัว เคลที่เสร็จจากภารกิจสุดสยิว ส่งผลให้แก่นกายของเขาลุกชันขึ้นมา ต่างชี้หน้าของเฟลิกซ์ แข็งแรงเสียเหลือเกิน ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ
มันเป็นของมันเอง ข้าไม่ได้อยากให้มันเป็น
ใบหน้าไร้ความเขินอายใดๆ เอามือกดมันลงไป
เจ้าอยากแช่น้ำงั้นสินะ เดี๋ยวข้าไปเตรียมไว้ให้
ว่าแล้วก็เดินไปยังอ่างอาบน้ำส่วนตัวของตัวเอง ที่โดยปกติแล้ว อ่างใบนี้เป็นเคลที่จับจอง เพราะเขาต้องแช่น้ำเกือบทุกวัน ในอ่างจึงมีน้ำผสมเกลือสมุทรปริมาณเข้มข้นอยู่ เคลรู้ว่าผิวกายของเฟลิกซ์ในตอนนี้ไม่ควรสัมผัสน้ำเค็ม เขาจึงต้องเปิดท่อระบายน้ำเก่าทิ้งไปก่อน แล้วล้างอ่างให้สะอาดก่อนจะเปิดน้ำใส่จนเกือบล้น และเดินกลับไปหาเฟลิกซ์ที่กำลังพยายามลุกเพื่อจะยืนด้วยสองขาของตัวเองให้ได้
เฟลิกซ์ ข้าเตรียมน้ำไว้ให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว
ชีวิตบนบกของเคลที่อยู่มาได้จนถึงตอนนี้ ล้วนมีเฟลิกซ์เป็นคนบอกสอนเขาในทุกๆเรื่องมาตลอด เขาถึงได้ทำอะไรเป็นด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีเจ้าคนอวดเก่งมาคอยกำกับเรื่องที่เคยได้สอนไปแล้ว
เฟลิกซ์ เออ ก็กำลังจะเดินไปอยู่นี่ไง
ขาก็ยังสั่นพับๆ ปากยังไม่เอ่ยขอความช่วยเหลือออกไปอีก
เจ้าเดินเองไม่ไหว แค่บอกข้า ข้าก็พร้อมเข้าช่วยเจ้าทุกเมื่อเฟลิกซ์
และก็เป็นเคลอีกตามเคย เข้ามาอุ้มคนหัวดื้ออย่างรู้หน้าที่ พาเดินไปยังอ่างอาบน้ำ แล้วค่อยๆปล่อยตัวชายหนุ่มลงในน้ำอย่างระมัดระวัง
เพราะข้าเองก็ได้เจ้าช่วยมาเยอะ ฉะนั้นแล้วเจ้าไม่ต้องกลัวว่าข้าจะลำบาก เพราะหากเป็นเรื่องของเจ้า ไม่ว่าเรื่องไหนข้าก็ยินดี
ไอ้บทพูดพระเอกนี่มันอะไรกันฟะ อีกอย่างเฟลิกซ์ไม่ได้กลัวว่าเคจะลำบาก แต่เขาอายที่ต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเจ้าเงือกเด็ก เพราะชีวิตที่เติบโตมาด้วยตัวเอง ไม่เคยชินกับการต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร
เออ อืม ขอบใจ
ตอบกลับไปอย่างเหนียมอาย ถึงจะฟังดูไม่จริงใจนัก แต่ลึกๆแล้ว เฟลิกซ์รู้สึกขอบคุณเคลย์ที่อย่างน้อยๆ เขาก็ยังแสดงความรับผิดชอบ
ช่วงเวลากลางวันน้ำจะอุ่นโดยธรรมชาติเพราะอากาศร้อน แล้วตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไร ผ่อนคลายไหมเฟลิกซ์ อืม ก็อุ่นดี
เฟลิกซ์ที่แช่ตัวอยู่ในน้ำ เริ่มลูบไล้ทำความสะอาดผิวกาย น้ำอุ่นๆ มันทำให้เขารู้สึกสบายตัว คลายความกังวลอย่างบอกไม่ถูก แต่แล้วภายใต้ความเงียบก็มีเสียงคำรามดังออกมาจากใต้น้ำ จากในท้องของเจ้าคนที่กำลังเพลิดเพลินกับน้ำอุ่นๆ
นั่นเสียงอะไรรึเฟลิกซ์ มันดังออกมาจากตัวของเจ้า
เคลย์ที่ยังยืนเฝ้าอยู่ รู้สึกคุ้นเคยกับเสียงที่ว่า ซึ่งเจ้าของเสียงที่นั่งชันเข่าอยู่ ก็ก้มหน้าด้วยความอับอาย มีแต่เรื่องให้เขาต้องรู้สึกขายขี้หน้า อีกทั้งคราวนี้ยังเป็นเฟลิกซ์เองที่เป็นฝ่ายถูกดูแล
ฉันหิวอะ ไปหยิบอะไรก็ได้ในตู้เย็นมาให้หน่อย
ในเมื่อยังยืนหัวโด่อยู่ เฟลิกซ์จึงสวมบทให้เคลย์เป็นเด็กรับใช้เสียเลย
อ๋อ เสียงนี้ ข้าจำได้แล้ว
ชายผู้นี้กำลังหิวจนท้องไส้ส่งเสียงเตือน เคลย์ที่รับทราบเช่นนั้นก็เดินออกไปหาตู้เย็น สอดส่องภายในตู้ที่มีไอความเย็นออกมาอย่างรู้สึกสงสัย เขาไม่รู้จักอาหารพวกนี้ แต่ก็เคยเห็นเฟลิกซ์กินอยู่บ่อยๆ ก็เลยเลือกหยิบมาสุ่มๆ แล้วนำเดินกลับไปให้ท่านเฟลิกซ์
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าอยากกินอะไร สิ่งนี้ถูกใจเจ้าหรือไม่เฟลิกซ์
น้ำเปล่า น้ำหวาน อัดแก๊สยี่ห้อหนึ่ง ขนมปังหน้าสลัดทูน่า และแครกเกอร์แห้งๆ รส original เฟลิกซ์ที่หิวจนไส้กิ่ว ตอนนี้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เขาไม่เกี่ยง
อืม เอามาสิ
เขายื่นมือรับของทั้งหมดที่เคลย์ยื่นมาให้ วางส่วนหนึ่งไว้บนขอบอ่างด้านขวามือ ก่อนจะเปิดสิ่งแรกคือขวดน้ำดื่ม ยกดื่มอย่างกระหาย รวดเดียวจนหมดขวด
เจ้าคงหิวมาก หลังจากหมดช่วงอยากผสมพันธุ์แล้ว <coughs> พูดบ้าอะไรเนี่ย
น้ำที่อมอยู่ในปากยังไม่ทันจะกลืนหมดดี พุ่งพรวดออกมากระจายเต็มอากาศ เหตุเพราะคำพูดของเคลที่ว่าอย่างกับเขาเป็นสัตว์ตัวเมียไปได้
ไม่ใช่งั้นหรือ ก็เจ้าเป็นสัตว์ ถึงได้ส่งกลิ่นยั่วยวนออกมา เลยทำให้ข้าติดหางเลขไปด้วย
เฟลิกซ์ที่เกิดอาการฮีทในครั้งนี้ไม่ได้สงบลงด้วยการใช้ยาเหมือนอย่างที่ผ่านๆมา แต่สงบลงได้ด้วยวิธีทางธรรมชาติ คือถูกอินิกมาหนุ่มอย่างเคลสนองความต้องการให้
อ่า อืม
ไม่รู้จะเถียงอะไรกลับไปเลย ตอบไปอย่างเลี่ยงสายตา เพราะพูดไปก็มีแต่เรื่องน่าละอายใจทั้งนั้น
เฟลิกซ์ หืม
ชำเลืองมอง
ข้าอยากลงแช่น้ำกับเจ้า ฮะ
ยังไม่ทันที่เฟลิกซ์จะให้คำตอบหรือบอกอนุญาตออกไป เคลก็ได้หย่อนเท้าลงมาในอ่างแล้วข้างหนึ่ง
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว
เมื่อเท้าของเขาจุ่มน้ำไปแล้วข้างหนึ่ง อีกข้างก็ตามมาติดๆ และทันใดนั้นเอง ร่างกายของเคลก็แปรสภาพกลายเป็นเงือก พอมีอีกคนลงไปในน้ำที่ปริ่มขอบอ่าง ก็ทะลักล้นออกมา เคลที่อยู่ในร่างเงือก เบียดลำตัวเข้าหาเฟลิกซ์ที่กำลังจะลุกหนีขึ้นจากน้ำ
นั่นเจ้าจะไปไหนเฟลิกซ์
ฝ่ามือเย็นยะเยือกรวบตัวของชายหนุ่มกลับลงนั่งดังเดิม
เดี๋ยวสิ นี่มันน้ำจืด ไม่ใช่น้ำเค็มสักหน่อย
เฟลิกซ์หันไปขึ้นเสียงใส่อีกแล้ว ในระยะประชิดที่เนื้อแนบเนื้อกัน ทำให้เขาต้องชะงักเมื่อเห็นเกล็ดสีดำบนเนื้อตัวของเคล
ไม่เป็นไร แค่มีเจ้าอยู่ด้วยข้าก็ไม่เป็นอะไรหรอก
เสียงนุ่มลึกตอบกลับไป ซบใบหน้าลงบนลาดไหล่ของเฟลิกซ์ สะบัดหางแพใหญ่ด้วยความรู้สึกอิ่มเอิบใจจนน้ำในอ่างกระเพื่อม เฟลิกซ์หมดคำจะพูดเลยเลือกที่จะเงียบในเมื่อเจ้าตัวบอกว่าไม่เป็นไรก็ตามนั้น แต่ถ้ามาเป็นอะไรไปอีกครั้ง รอบนี้เขาไม่ผายปอดให้ปลาแน่นอน
เฟลิกซ์ เอ่อ อะไร
จู่ๆก็เรียกชื่อกันอีกแล้ว
เจ้ายังกลัวข้าอยู่งั้นหรือ
ทั้งที่เฟลิกซ์ใกล้ชิดเขาขนาดนี้ แต่ลึกๆแล้ว เคลก็ยังรู้สึกว่าชายผู้นี้ยังคงหวาดกลัวเขาในร่างที่มากไปด้วยเกล็ดสีดำเหมือนสัตว์มีพิษ
ข้ารู้ว่ามันน่ารังเกียจ แต่ข้าไม่อยากให้เจ้ารู้สึกเช่นนั้นกับข้าเลยเฟลิกซ์
จริงอยู่ที่มันดูน่ารังเกียจ น่าขนลุก แต่ว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกเสียหน่อยที่เฟลิกซ์ได้ใกล้ชิด ได้สัมผัส เขาเห็นเคลอยู่ในร่างนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เฟลิกซ์จึงไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวเหมือนอย่างครั้งแรก
อย่าพูดว่าน่ารังเกียจอีก แล้วฉันก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับนายมาตั้งนานแล้ว เจ้าพูดจริงงั้นหรือ
เงือกหนุ่มผงกหัวขึ้นมองอย่างสงสัย
ก็เคยบอกไปแล้วนี่ว่านายก็แค่แตกต่างจากคนอื่นๆ นายก็แค่ พิเศษกว่าพวกเขา
ประโยคตอนท้ายน้ำเสียงแผ่วเบาอีกตามเคย เจ้าตัวได้แต่สบถอยู่ในใจว่าเมื่อกี้กูพูดอะไรออกไปอีกวะเนี่ย
ข้าดีใจจัง ที่เจ้าไม่มีความคิดเช่นนั้นแล้ว อีกทั้งยังมองว่าข้าเป็นคนพิเศษ เดี๋ยวนะ
ฟังดูแปลกๆ เหมือนความหมายมันจะผิดเพี้ยนไปจากเดิม
เฟลิกซ์ ข้าเริ่มรู้สึกมึนหัวแล้วล่ะ ขอข้าจูบเจ้าหน่อยได้หรือไม่
อยู่ในร่างเงือก อีกทั้งน้ำที่แช่ยังจืดสนิท เคลที่ถึงแม้จะกินมาอิ่มแล้ว แต่หากอยู่ในสภาพนี้และหายใจโดยใช้อากาศบนโลกมนุษย์ ก็ไม่ต่างจากปลาเกยตื้นที่หายใจพงาบพงาบอยู่บนบก
หา เดี๋ยวสิ อืม
และก็ยังไม่ทันที่เฟลิกซ์จะตอบอนุญาต เคลก็รั้งใบหน้าเข้ามาประกบจูบลงบนริมฝีปากของเขา ทว่าครั้งนี้เคลไม่ได้ขบกัดดังที่คาดคิดไว้เหมือนอย่างทุกที เขาเลือกที่จะดูดกลืนน้ำลายในโพรงปากของเฟลิกซ์ เล่นสนุกกับลิ้นนุ่มกระตุ้นต่อมให้ผลิตของเหลวออกมา เพราะน้ำหล่อเลี้ยงที่ก่อความชุ่มชื้นในช่องปากก็เสมือนแหล่งพลังงานของเขาเฉกเช่นเดียวกันกับของเหลวชนิดอื่น เพราะเคลรู้ว่าก่อนหน้านี้เขารุนแรงกับเฟลิกซ์มากน้อยขนาดไหน และเฟลิกซ์ก็ยังคงเจ็บอยู่ แม้จะไม่มีบาดแผลแล้วก็ตาม แต่เขาก็อยากถนอมร่างกายผู้ชายคนนี้ไว้ให้อยู่กับเขาไปนานๆ
เฟลิกซ์
เคลถอนริมฝีปากออกมา จดจ้องดวงตาคู่งดงามของมนุษย์ที่เขาปรารถนา คนที่เขาอยากจะปกป้อง
ข้าอยากให้เจ้าจดจำเอาไว้ ว่าหากเจ้ามีภัยอันตรายหรือต้องการความช่วยเหลือ โปรดจงเรียกชื่อของข้า แล้วข้าจะไปหาเจ้าในทันที
คนฟังหน้าเคลิ้มเนื้อตัวอ่อนแทบหลอมละลาย ทั้งที่สัมผัสอันนุ่มนวลของเคลมันเย็นเฉียบ แต่เฟลิกซ์ก็ฟังเข้าใจคำพูดที่เจ้าเงือกเด็กว่ามา ทว่าก็สงสัยในความหมายว่าทำไมถึงได้พูดมาแบบนั้น
อืม
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตอบรับปากไป
ข้าอยากให้เจ้าอยู่กับข้าไปตลอดกาลเลยเฟลิกซ์ ข้าชอบเหลือเกิน ที่ได้อยู่กับเจ้า
พวกเขาทำอย่างกับเป็นคนรักกัน มอบจูบและจูบตอบกันไปมาในอ่างน้ำอุ่นที่ตอนนี้เย็นเฉียบไปถึงชั้นผิวด้านใน มีแต่เสียงฟืดฟาดของลมหายใจที่ประโคมใส่กันไปมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง พี เอช เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย เป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ writer เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอย E-Book อ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย